อันนี้กุ้งมังกรอบชีสนะคะนี่ตัวใหญ่มากตัวเท่าฝ่ามือนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามเพจนี้นะคะ
เรามากันเรามากินข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงที่ครัวย่าหยานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน คนเยอะค่ะ นะคะอาหารมีแกงเลียง อันนี้น่าจะเป็นขาหมูน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ เป็นกุ้งนะคะ ค่ะ เป็นปลาหมึกทอดนะคะ อันนี้เป็นทีมเรานะคะเนี่ย วันนี้นะคะ เรามาพักที่Andaman Cannacia ที่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ พอมาถึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของ reception นะคะ นะคะ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะ เราห้องสองหนึ่งสองนะคะ
อันนี้อะไร
แต่ไม่ใช่สองสองสี่นะคะ เดี๋ยวเรา
ตรงเนี้ยเหมือนเลย
นี่นะคะ
โอ้ย
นี่นะคะ นี่เป็นวิวของห้องเรานะคะ พักห้องอยู่โซนนู้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซน สระว่ายน้ำนะคะ มีที่นั่งตรงนี้ด้วย มาพักผ่อนชิลๆนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีเป็นชั้นๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น วิวนะคะ แล้วก็จะสามารถเดินลงไปหาดซึ่งดูทางค่ะ และจะไกลนะคะเนี่ย นะคะเด็กก็เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะคะ นี่นะ เด็กมาที่นี่ ตรงนี้เลยนะเนี่ย กิจกรรมของเขา นี่นะคะ ไหนลองยืนสิคะ ลึกไหม โอ้แค่เอว นี่นะคะ ก่อนที่เราจะไปกินอาหาร ทะเลนะคะ นี่ เขามาขายตรงนี้นะคะ โห กุ้งมังกร เป็นกั้งเป็นๆนะคะ ตัวใหญ่ๆ เป้งๆจ้ะ
พันสอง
เรามากินร้านคุณภาซีฟู้ดนั่นนะคะ ตรงโน้น นี่นะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ อยู่ตรงข้ามร้านนะคะ สามารถมาหาซื้อที่นี่ได้นะคะ เขาขายสดจริงๆ กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่กว่ามือ เราสั่งอาหารไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาชั้นสองนะคะ แต่เราเราสั่งอาหารออเดอร์ไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าออเดอร์ที่เราสั่งจะเป็นอะไรนะคะ นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะนี่ ราคาประมาณนี้นะคะ ของที่นี่นะคะยังสามารถซื้ออาหารนะคะ ซื้ออาหารสดจากเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะ แล้วก็มาให้ทางร้านเขาทำได้นะคะ ค่าบริการที่อ่านอ่านมาก็โดยเฉลี่ยประมาณ กิโลละหนึ่งร้อยบาท แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางร้านอีกทีนะคะ ว่าเขาจะคิดว่าเป็นแบบไหนอีกทีค่ะ นะคะปูดำนะคะสองจานนะคะโต๊ะมีทั้งหมดสองห้าตัวนะคะ นี่นะคะ
โอ้
ปูดำ
อันนี้สองโลจะที่ไปที่จันเลย
นี่นะยายอีทกำลังแข่งกันกับปูนะคะเนี่ย ขอดูเนื้อปูหน่อยยายอีท โอ้โห
ปูไม่ไม่เค็ม
ปูไม่เต็ม สดได้ไหม ความสดใช้ได้
หวานอร่อย
หวานอร่อยนะคะ จานแรกเราได้เป็นเนื้อปูนะคะ ปลากระพงราดน้ำปลานะคะ เมนูที่สองของเรา น้ำยำปลา
ขอน้ำจิ้มให้พี่เขาสองถ้วยได้ไหมครับ
น้ำยำปลากระพงนะคะ อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมนะคะ เราได้สองจานนะคะโต๊ะเรา ตอนนี้เริ่ม ตอนนี้เริ่มเต็มโต๊ะแล้วนะคะ อันนี้กั้งแก้วคั่วเกลือนะคะ
กั้งแก้วคั่วเกลือ เอาปลามานี่มา
อันนี้กุ้งมังกรอบชีสนะคะนี่ ตัวใหญ่มาก ตัวเท่าฝ่ามือนะคะ นี่นะคะ เราพยายามตัดกุ้งมังกรชีส
จะให้ต้ากินอยู่เนี่ย อาต้า ให้ชิ้นแรกเลย
ตัวกินชีสนะคะ ตัวกินชีส
ให้เด็กก่อนด้วย
สาวที่ชอบชีสนะคะ นางจะกินชีสกับกุ้งมังกรก่อน อันไหนจะกินก่อน
แม่ไม่กินชีส
คือ ระหว่างกุ้งมังกรกับชีส ต้าบอกฉันกินชีส ฉันไม่กินกุ้งมังกรจ้ะ
เธอตักให้แม่ มันหาชีสมันชีสเยอะมาก
อร่อยไหม
ยังไม่โดนกุ้งครับ
อร่อย
เธอตักก่อนเดี๋ยวจะได้ส่ง
อันนี้เป็นกุ้งมังกรซาซิมินะคะ นี่นะคะมันจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ
อ่ะ
อันนี้เป็นกุ้งมังกรนะคะ นี่คือหอยแครงนะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆนะคะ
น้องพี่ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดสั่งไปแล้วยังไม่ได้
อันนี้เป็น กุ้งนะคะ เป็นกุ้งย่างนะคะ
เหลือ
กุ้งเหนือย่างนะคะ
สามสาม
นี่ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะผัดชาปลาหมึกผัดชานะคะ
ผัดชา
โต๊ะละสองจานนะคะ ครับ นี่เป็นหอยลายผัดฉ่านะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศโต๊ะของเรา
บรรยากาศเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกแบบ
นี่นะคะล้นหลามนะคะล้นหลาม ยำปลากระพงนะคะ นี่เป็นต้มยำปลากระพงนะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ อีชิม นี่เป็นปลาหนึ่งนึ่งมะนาวแล้วจานสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
แต่อย่างละสองจาน
อันนี้เลือดกุ้งมังกรนะคะ
อันนี้คือลอดลายมังกรใช่ไหม เฮ้ยโอเค เจลลี่อ่ะ ไม่มีอะไรเลย
นี่นะคะ ยามค่ำคืนนะคะ วิวของภูเก็ตนะคะ โรงแรมเราดาดฟ้านี่มีจุดสำหรับ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ แต่อาจจะมืดนิดนึงเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย